ตอนนี้เราเห็นแค่เพียง สอง องค์ชายกับองครักษ์นะ องค์ชายเล็กแต่ยังไม่เห็นโจรเลย
ตอนนี้ผมก็สังเกตเห็นแต่องครักษ์กับองค์ชาย
เฮ้ย
โจรองครักษ์ ตาม โจรป่ามันทำร้ายองครักษ์อยู่นะครับ มันเดี๋ยว
เฮ้ย
ท่าทางไม่ดีนะ
เฮ้ยเดี๋ยวให้
เดี๋ยวผมต้องออกไปช่วยก่อนนะครับ
เดี๋ยวเราเข้าไปช่วยดีกว่า
เฮ้ยต้องทำอะไร เฮ้ย
เฮ้ย สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับวันนี้อยู่กับผมกิตเคทีนะพี่ๆวันนี้ผมไม่ได้เดินทางมาป่าคนเดียวนะผมก็ มากับน้าฟ้าแฝดเฮฮานะ
ครับสวัสดีครับจากช่องฟ้าไฟเทหาครับ
ครับก็ น้าก็หายไปหลายวันนะพี่ๆเป็นเดือนได้ก็วันนี้ก็กลับมาถ่ายคลิปนะซึ่งวันนี้ได้มากับผมนะก็วันนี้ผมกับน้าจะขึ้นไปยัง ทางเข้าเมืองลับแลนะจะขึ้นไปดูสักหน่อยนะเพราะว่าผมก็ไม่ได้ขึ้นไปตรงทางเข้าเป็นเวลานานนั้นเนื่องจากว่าผมก็ เข้าป่าไปทางอื่นเป็นเส้นทางอื่นนะไม่ได้ไปเส้นทางนั้นนะ ก็ เป็นเวลาเป็นอาทิตย์อะผมถึงได้กลับมาวันนี้ก็วันนี้น้าฝาแฝดก็มาเป็นเพื่อนผมเพราะว่า เพื่อนๆที่เหลือก็ผมไม่ได้ไปหานะเพราะว่าเนื่องจากว่า ผมต้องรีบเดินทางขึ้นมานะก็เลย ชวนน้าฝาแฝดเฮฮามานะก็วันนี้เราจะขึ้นไปหา องค์ชาย เล็กๆนะแล้วก็ คนเฝ้าหรือองครักษ์นี่แหละพี่ๆ ซึ่งเขา ทั้งสองคนเนี่ยผมไม่รู้ว่าเขาจะออกมาให้เห็นหรือเปล่านะก็จะไปเยี่ยมหาหน่อยนะเพราะว่า ตั้งแต่วันนั้นก็ไม่ได้เจอ หลายวันเลยนะซึ่งจะไปทักทายพูดคุยกับเขาสักหน่อยนะก็เดี๋ยวผมจะเดินทางไปละ ก่อนจะไปดูคลิปนี้ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ ผมทั้งสองคนด้วยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราเดินทางกันเลยนะครับ ครับก็เดินทางเป็นเวลาสักพักหนึ่งนะตอนนี้ ก็อยู่ไม่ไกลมากก็ข้างหน้าอีกสัก
ที่ครับ
ไม่ไกลก็จะถึงแล้วนะ
เดินเข้ามาถึงบริเวณป่า ลับแลนะครับที่เราจะ
เนี่ยน้าฝาแฝดหาก็อยู่นู่นเลย
ทานข้าวกันนะครับ เรา เรื่องทางมาทางพุทธด้วยนะ
ฝนก็ยังตกอยู่เลยนะพี่ รู้สึกว่าช่วงนี้ฝนตกบ่อยมาก
ต้องซื้อเยอะ
น้ำนี่
อยู่ในช่วง
ท่วมป่าหมดเลยนะตอนนี้
นะครับ
ผมไม่รู้ได้ว่าฝน จะตกเป็นเวลาอีกกี่วันนะเพราะว่า ตกไม่หยุดเลยทำให้การเดินทางในป่าของผม มันไม่ค่อยสะดวกนะ
ช่วงฤดูฝนก็ จะมี หน่อไม้ ออกค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ
เสียงลมมาจากด้านบนนะคือเสียงดังมากเลย เสียงดังมากเลยนะพี่ พี่ได้ยินใช่ไหมเสียงลมคือแรง มันทำให้ฝน น้ำฝนที่ค้างอยู่บนต้นไม้ ตกลงมานะ ซึ่งลมนี้ก็เย็นมากเลย
ผมได้ยิน วันนี้ผมจะมาพูดคุยกับผม ก็จะพูดคุย
ก็ตอนนี้เดินเป็นเวลานานพอสมควรแล้วนะ ก็ ยังไม่ถึงนะพี่ๆแต่ว่า อีกไม่ไกลก็จะถึงละ
คือบริเวณป่าแถบนี้ก็ คือ คล้ายๆกันหมดนะครับ คล้ายๆแบบว่ามันจะไม่มีความชำนาญ มันก็อาจจะ เราต้องลงไปได้ แล้วก็ธรรมชาติ
โอเคครับเมื่อกี้ก็ เจอกับ เก้งนะพี่ๆ ซึ่ง เก้งมี ตัวนี้ตัวใหญ่มากเลยผมตกใจหมดเลยนะคิดว่าเป็นตัวอะไรนะ ก็เลยปิดกล้องเพื่อเข้าไปดูนะ แต่มันก็วิ่งหนีไปละ ผมจึงรีบเดินทางต่อ ข้างหน้านี้อีกนิดเดียวก็จะถึงแล้วนะ ก็ เดินไปไม่กี่ก้าวนี่ ซึ่ง ผมไม่รู้ว่า ตอนนี้ พวกเขาทำอะไรกันอยู่นะ ผมจะ เดินไปข้างหน้านู้นนะ มีกิ้งกือด้วยนะพี่ ตรงนี้คือธรรมชาติแบบ สมบูรณ์มากนะ โอเคครับพี่ๆตอนนี้ก็ ถึงเป็นที่เรียบร้อยนะ เราจะไป นั่งดูสักพักหนึ่งก่อนนะพี่ๆ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะ ซึ่งก็น้ำก็ ยังไหลเช่นเคยนะพี่ๆน้ำก็ไม่ได้ ลดลงไปเนื่องจากว่าฝนก็ตกเป็น เวลาทุกวันนะ ก็ตั้งแต่ผมมาถึงก็ยังไม่เห็นอะไรเลยนะ ในนี้ก็ยังปกติเหมือนเดิม แต่ว่า ยุงนี้มีจำนวนเยอะมากนะ เนื่องจากว่าฝน มันตกทำให้ ยุงมันออกมานะ รอบๆตัวผมยังมีแต่เสียงยุงนะ ไม่รู้ว่ามันได้เข้ากล้องหรือเปล่า เพราะว่าในบางคลิปนี้ผมถ่ายนี่มีแต่ ยุงเข้ากล้องนะ เสียงของมัน เป็นทางเข้านะ เราจะนั่งพักตรงนี้เป็นเวลาสักพักหนึ่งนะ ค่อย เดินเข้าไป สำรวจแถวข้างหน้านี้นะ ตอนนี้ก็นั่งเป็นเวลานานแล้วนะ ก็ พวกเขาก็ยังไม่ออกมานะพี่ๆ
ตอนนี้ผมก็มานั่งรออยู่ นานพอสมควรแล้วนะครับ ก็ยังไม่เห็น คนเมืองลับแลออกมาเลยนะครับ ปกตินี่เขาจะออกมาประจำเลยใช่ไหม
ออกมาครับ แต่ว่า เราไม่รู้ว่าเขาจะออกมาตอนไหน เพราะว่า บางทีเขาออกช่วงเช้า บางทีก็ช่วงเย็น บางทีก็ช่วงมืด
งั้นเราก็มาเฝ้ารอดูเหตุการณ์กันนะครับ ว่าเราจะเจอ คน ลับแลหรือเปล่านะครับ
ลุงเห็นนะมีคนเดินมา
มีใครเดินมาหรอ
จากด้านล่าง ถือไม้ได้ท่อนเริ่ม
ใครเป็นใครพกหน้าพกตามาด้วยถือไม้ ไปทางนู้นแล้วนะ เขาเดินหาเลยนะถือไม้ไปด้วย พกหน้าพกตาปิดอยู่ เดินหายเข้าไปข้างในนู้นครับ ไปไวนะ เหมือนกำลังมันเดินหาอะไรสักอย่างนะ มันมาทำอะไรในปาก ทางเข้าเมืองลับแลเนี่ย
พี่ๆอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะ อยู่ด้านหน้านะ
เหมือนว่ามันมายืน เฝ้า อะไรสักอย่างนะที่ตรงปากทางเข้าเมืองลับแลเนี่ย เดี๋ยวนี้ อังกฤษมันเป็นใครอ่ะ
นี่ไม่รู้จักนะเพราะว่า ไม่เห็นหน้าด้วย แต่การแต่งตัวเหมือนกับโจรนะ
ใช่ลักษณะท่าทางเหมือนโจรเลยแล้วถือไม้ ท่อนใหญ่ เข้าไปเหมือนจะเข้าปากทาง เข้าเมืองลับแลด้วยนะ
เดี๋ยวเราจะไปดูตรงใกล้ๆทางเข้า
นะครับ เดี๋ยวผมกับน้องกิตก็จะขยับตามไปดูนะครับว่า ไอ้คนที่มันพกหน้าพกตาลักษณะคล้ายๆเหมือนโจรเขามาทำอะไรที่ปากทางเข้านะครับ
นี่มันอยู่นี่
เฮ้ยเหมือนลักษณะมันเดินเข้าไปข้างในนี่นะครับ ตอนนี้ผมกับน้องกีดก็เฝ้า ติดตามมองอยู่นะครับว่า ไอ้คนที่มันพกหน้าพกตาคล้ายลักษณะคล้ายโจรเนี่ยมันกำลัง มองหาอะไรนะครับพยายามเข้าไปใน ปากทางเข้าเมืองลับแลนะครับ
เราไม่รู้ว่าเขามี จุดหมายอะไรนะมาตรงเนี้ย เราจะคอยดูไปก่อนเพราะว่า เราก็ไม่แน่ใจอยู่เหมือนกันตอนเนี้ย
ตอนนี้มันเดินหายเข้าไปข้างในนู้นแล้วนะครับ
เหมือนมันกำลังหาบางอย่างนะแต่ว่า เราก็ยังไม่อยากจะถามมันเพราะว่า เราก็ยังไม่รู้จักกับมันนะ
ตอนนี้ก็คือมันได้เดินย้อนกลับออกมาแล้วนะครับ ปีนขึ้นไปข้างบนนะครับ แต่ว่ากำลังตามหาอะไรสักอย่างนะครับ
เหมือนมันปีนขึ้นไปด้านบนแล้วนะ โจร ไปด้านบนแล้วนะด้วยผมไม่รู้ว่า มันไปไหนเลย
ปีนหายเข้าไปข้างบนนะครับ
นะครับเดี๋ยวเรา หาจุดนั่งซุ่มดูสักครู่หนึ่งนะ นั่งได้เป็นเวลาสักพักหนึ่งนะก็ ยังไม่เห็นว่า ไอ้โจรมันจะลงมาจากด้านบนเลยนะ ซึ่งเท่าที่ผมเห็นเนี่ยมันกำลังมองหาอะไรไม่รู้ พี่คงจะเห็นใช่ไหมนะมันดักรออยู่
ผมคิดว่าไอ้โจรเมื่อกี้น่าจะ มาดักรอ คน เมืองลับแลนี่แน่ๆเลยนะครับเพราะลักษณะถือ มันมาตามหาแล้วมันมี ในมือมันถือไม้ด้วยนะครับ ผมก็ เฝ้าสังเกตการอยู่ห่างๆนะครับ
เหมือนจะออกมานะพี่ๆ คงจะได้เห็นแล้วด้านหน้าเลย
ครับผมเห็นความเคลื่อนไหว บริเวณปากทางเข้าเมืองลับแลมั้งครับพี่ ครับก็นี่นะครับออกมาครับก็คิดว่าน่าจะเป็นคนในเมืองลับแลนะครับ ใช่ไหมเป็นองค์
ใช่ครับ
เป็น องค์ชายเล็กกับ องครักษ์เลยนะครับที่ออกมา ที่เดินนำหน้ามันองค์ชายเล็กใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็มีองครักษ์ คอยติดตามอารักขามาทางด้านหลังด้วยนะครับ
ตอนนี้ฝนยังตกอยู่เลยนะพี่
ช่วงที่เรามาเฝ้า ช่วงที่เราออกมาเฝ้าดูคนลับแลก็ฝนก็ตกโปรยปรายตลอดเลยครับ ช่วงนี้ผมก็ได้เห็น คนลับแล เดินออกมาจาก บริเวณทางเข้าแล้วนะครับ
พี่ๆไอ้โจรมันลุกขึ้นแล้ว ลองแอบก่อน นี่ผมอยู่หลังหินนะพี่ๆ
ส่วนหินด้านบนนั่นครับมีการขยับตามแล้วนะครับ โอ้ โดดลงมาจากด้านบนนะครับ นี่ ผมกับน้องกิ๊ฟก็นั่งหลบอยู่บนหลังก้อนหินนะ
เหมือนไอ้โจรพยายามเดินตามนะ
ตอนนี้ คนป่าเนี่ยคือสะกดติดตาม ชายเล็ก กับคน ตามไปนี่ไป โจรป่ามาได้ออกติดตามไปทางนู้นเลยนะครับ
เดี๋ยวเราก็จะค่อยเดินตามไปเหมือนกันนะ
ผมกับน้องกิ๊ฟก็จะสะกดรอยตามไปประมาณเรื่อยๆนะครับพี่ เราจะรอดูเหตุการณ์นะครับว่าโจรป่านี้ แล้ว
เพราะว่า ถ้าเรารู้สึกว่ามันเริ่มจะไม่ดีเราจะพยายามเข้าไป จัดการในตัวโจรป่าเลยนะ หรือถ้ามัน เริ่มมีท่าทางว่าจะเข้าไปทำร้ายละ
ดูจากลักษณะมันสะกด
มันพยายามสะกดรอยตามนะ หายไปโคตรเร็วเลยพี่ เพราะนั่นนานๆนั้น นั่นแหละ มันอยู่แถว นั่นน่ะ เห็นไหม
ทางไหน
มันอยู่แถวด้านหน้าเมื่อกี้
นี่ครับอยู่ตรงนี้ จะติดตาม
ตอนนี้เราเห็นแค่เพียง สอง องค์ชายกับองครักษ์นะ องค์ชายเล็กแต่ยังไม่เห็นโจรเลย
ตอนนี้ผมก็สังเกตเห็นแต่องครักษ์กับองค์ชาย
เฮ้ย
โจรมาองครักษ์ ตาม เมื่อโจรป่ามันทำร้ายองครักษ์อยู่นะครับ มันเดี๋ยว
เฮ้ย
ท่าทางไม่ดีนะ
เดี๋ยวให้
เดี๋ยวมันต้องออกไปช่วยก่อนนะครับ
เดี๋ยวเราเข้าไปช่วยดีกว่า
เฮ้ยต้องทำอะไร เฮ้ย
เฮ้ย
ไปเลย
มันนี่เนี่ย น่าเชิญนะ เขาพยายามปกป้ององค์ชายนะ มันนี่เชิญอ้วชีพี่ก็คุยนะ
เออ เดี๋ยวจะคุย โอ้
โหโคตรแรงอะเมื่อกี้เสียงตุบตุบอะโดนตี
มามาเฮีย
มือน้องมาเฮ เดี๋ยวโดนเขาไหมล่ะ
เออ เดี๋ยวมาแทงรู้เท่ากี้
เชื่อเชียวว่า
เชื่ออะไร เบอร์มาเฮียดูยะ
เหมือนเขาจะไม่เจ็บนะ
我穿不过了，我把汤哟。
你吃没了对，不对，
别我，
吃没？
哟，他去，妈妈去哪我摆点。这个没有，他们谈路啊，谈了，
เราพาเด็ก
还过来这个哟。
เหมือน เขาจะเหมือนว่าเขาจะป้องกันเอ้ยหลังแดงหมดเลย เห็นไหมพี่ หลังเป็นรอยแดงเลยนะเป็นเส้นอะ
จ้ะ
เหมือนเขาจะพยายามป้องกันองค์ชายเล็กให้ถึงที่สุดอะ
啊。快到过了谈了哟。吧，来哟，来。
พี่เอาชิ้นน้องไปเลยครับ
เออ พี่ใคร
ทั้งนั้นแหละทั้งนั้นชิ้นน้อง
ที่ไหนเรากู ที่ไหนเรากูที่ไหน
ให้เขา นั่งก่อนนะพี่ๆเหมือนว่าเขาจะตัวช้ำหลังไปหมดอะ
ที่ไหนที่ไหนที่ไหนไปกันละ
หลังแดงเลยนะ
ที่ไหนไป ครับก็หลังจากที่ ผมเข้าไปช่วยขับไล่คน โจรป่าออกไปนะครับก็ พยายามช่วยเหลือคนลับแลออกมาครับตอนนี้ก็ที่สังเกตเห็นก็คือ ถูกโจรป่าเอาไม้ทุบตีหลังจนได้รับบาดเจ็บ หลังนี้แดงเลยนะครับพี่ เดี๋ยวเราจะเทิบไปดูใกล้ๆหน่อยนะ
เดี๋ยวเราไปดูหลังเขาดีกว่าเพราะว่า เมื่อกี้เท่าที่เห็นนี่หลังแดงเลยนะเป็นเส้นใหญ่อะ ไม่รู้ว่าจะ
นี่ก็ นี่ครับเป็น
มันรอยหายหรือยัง
องครักษ์นะครับที่ปกป้องรักษาองค์ชายนะครับที่ถูกโจรป่าตีจนหลังได้แดงเลยนะครับ
นี่นะพี่ เส้นเลย
ส่วนองค์ชายก็ ไม่ได้โดนเลยนะครับเนื่องจากว่า มีองครักษ์ที่ดีนะครับปกป้องก็ดูแล
เดี๋ยว ระหว่างทางต่อจากนี้เราจะคอยเดินเป็นเพื่อนเขาทั้งสองคนนะพี่ๆเพราะว่า จะได้ ช่วยเหลือกันได้นะเพราะผมคิดว่า มันคงจะ ยังจะกลับมาแน่นอนในโจรคนเนี้ย มันคงไม่ ละมือจาก แค่เรื่องแค่นี้นะพี่ๆก็เดี๋ยวเราจะต้องรอดูนะว่ามันจะกลับมาอีกเปล่า ส่วนคลิปนี้ผมขอลาพี่ๆเพียงเท่านี้เลยนะ